True for You เสนอ รายการเกมโชว์แจกจริงแจกไม่อั้นกับความฮาคูณสอง The sixty Second Game หกสิบ วิพิชิตแสน Tag Team สนับสนุนโดย Prego Pasta Sauce Samsung Curve ยู เอช ดี ที วี
เมื่อทุกวินาทีของคุณมีค่าจงรักษามันไว้ให้ดี
เพราะนี่คือ The sixty second game หกสิบวิพิชิตแสนแท็ก
หกสิบวิพิชิตแสนแท็กที
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมโกติรามบอยครับ
หนูเฟิร์นพัสกรพลบูรณ์ค่ะ
และพวกเราสองคนขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เกมการแข่งขันที่ของรางวัลคุณเป็นผู้เลือกเอง
อืม และนอกจากนี้นะคะผู้เข้าแข่งขันทั้งสองคนเนี่ยจะต้องมา tag team battle กันบนเวทีนี้
ถูกต้อง
ที่พูดว่า tag team นี่คืออะไรรู้ไหม
เราจะต้องเลือกภาระไปคนละคน
เลือกผู้ช่วย
เลือกผู้ช่วย
แม้ว่าแม้ว่าไอ้บางตัวมันจะเป็นภาระก็ตาม
อ่าไม่เป็นไร
แต่ว่าเราก็คือผู้ช่วยค่ะ
ถูกต้องแต่ถ้าคุณทำครบสิบเกมเมื่อไหร่รับไปเลยหนึ่งแสนบาท
หนึ่งแสน แล้วถ้าไม่ได้เงินแสนกลับบ้านล่ะพี่โก
ถ้าไม่ได้เงินแสนก็ทำได้กี่เกมแล้วถ้าคุณหยุดก็ได้ของรางวัลนั้นกลับไป
ของรางวัลจะบอกเลยนะว่าพอเราสองคนมาเป็นพิธีกรเราสองคนนี่คือพิธีกรอันดับหนึ่งแถวหน้าของประเทศชาติ
ของโลก
ของโลกเลยเหรอ
พี่ขอให้ใช้คำว่าของโลก
ประเทศชาติหนูก็เริ่มอายแล้วนะเอาโลกเลยเหรอ
เราคือคู่หูพิธีกรที่เป็นอันดับหนึ่งของโลก
อันดับหนึ่งของโลกอืม
เราอยู่กันสองคนไม่มีใครยิ่งใหญ่เกินเราแล้วน้องเฟิร์น
เออเราอยู่สองคนแต่ว่าเราจะมีคนอื่นมาปะปนกับเราไหมหรือยังไง
มีมีมีวันนี้เราจะมีคนอื่นจะมาเกลือกกลั้วกับเรา
เกือกกลัว
ใช้คำว่าเกลือก
โอ้ แล้วสองคนนี้หนูเห็นแวบๆที่ห้องแต่งตัว
ที่อยากเจอเขามากเลย
เขาเขาจะมาตายคาเวทีเราไหมอะ อายุอานามสองคนรวมกันเกือบสองร้อยแล้วนะ
ก็ไม่รู้ว่าเขาสองคนกับกรุงเทพมหานครใครเกิดก่อนกัน
ต้องมาดู
อ่ะ ไปพบเขาเลยดีกว่า
ไปพบกับแขกรับเชิญคู่แรกเล
มาเล
ย
ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีค
เอ๊ะไง
สนุกแน่นอนเมื่อสองดาวตลกตัวพ่อของวงการจตุรงค์โพธารามจะต้องดวลเกมกับแอนนาชวนชื่นการแข่งขันจะมันหาตับแข็งเอ้ยท้องแข็งขนาดไหนไปชมกันเลยครับ
จะแนะนำเขาว่าเป็นจตุรงค์มกจกก็ไม่ใช่แล้ว
เขาเป็น
ใครเขียนยังยังมีเขียนคำว่ามกจกอยู่นะฮะ
จตุรงค์โพธาราม
เดี๋ยวเราลบเดี๋ยวจัดการให้จัดการให้ขอโทษขอโทษ
ทำไมวะมันไม่อัปเดตมันไม่อะไร
ต้องเขียน
มกจกมันไปอีท้องไอ้เหลือแล้ว
จตุรงค์นามสกุลอะไรนะ
โพธาราม
จตุรงค์โพธาราม
เลี้ยวซ้ายออกราชบุรี
อย่าเลย อย่าตรงตรงออกราชบุรี
ตรงไปราชบุรี
เดี๋ยวซ้ายดำเนิน
เออ
จตุรงค์โพธารามแอนนาโพสามต้น
เอ๊ะ
ได้ไหม
โพสาม
แต่ก่อน
แต่ว่าแต่ว่าก่อนอื่นก่อนอื่นไหนๆเจอแล้วขอเช็คร่างกายนิดนึง
ยังไงยังไงเช็คร่างกาย
อะไรหมายถึงว่าแบบว่าเช็คความความพร้อม
ความพี่บัวเวลาเจอกันมันต้องเช็คหน่อย
เออ หุยหุย
ไม่เกี่ยวไอ้ต่อยนี่เห็นมาทั่วแล้วรายการไหนก็ต่อย
เออ
แต่เตะนี่ยัง
แอนนาให้แอนนาเป็นคนเตะคนแรกตั้งแต่ไม่เคยไม่เคยมีเลย
เขาทรายยังต่อยมาแล้ว
เขาทรายนี่หมัดเขาทรายโจนมาแล้วเต็มๆเลยอ่า
แต่นี่เตะหนักนะ
อ่า ไม่ต้องแล้วช้ารำคาญ
มัว
นั่งเก่งรอ
เนี่ยไม่เจอกันนานอยากให้ต่อยเหมือนกัน
เอาสิ
อยากให้ต่อยลูกติด
เห็นเหมือนเห็นโก้มาหลายเดือนแล้วในทีวีแต่วันนี้เพิ่งเห็นตัวจริง
นี่รู้ไหมว่าเนี่ยทำรายการด้วยกันเขาก็บ่นงึมงำงึมงำเลยนะว่าอยากเจอจตุรงค์
อยากเจอจตุรงค์
จตุรงค์พูดอย่างเงี้ย
อยากจะใช้พลังสู้กับจตุรงค์
อาจารย์ลงกับอาจารย์โก้ เฮ้ย
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอเออคุณสองคนเกลียดแค้นอะไรกันมาหรือเปล่า
ไม่
โอ้
ที่แบบ
เปิ้ลเปิ้ล พ่อต่อยไม่เก่งเลยอะ
เก็บกดเก็บกด
เฮ้ย
ต่อยไม่มีเก่งเลย
แต่แต่ที่แต่ที่ต่อยไปก็เก็บอาการนะ
อ๋อ
โดนกระดุม
จะบอกให้พี่โก้อาจจะแบบว่าทำงานเยอะแรงอาจจะน้อยอาจจะเมื่อคืนนอนน้อยเอาคนที่เขามีพลังวังชาดีกว่า
มีเหรอยังมีคนที่มีพลังใคร
อ่ะขอเชิญทีมงานใครวะ
แม่เมื่อต้องเจอพลังหมัดครีเอทีฟของเราแล้วทีนี้พี่รงเนี่ยจะต้านทานไหวหรือไม่ช่วงหน้ามาลุ้นกันครับ
ป้า ป้า
ก็ใครมาถามบอกบอกไม่อยู่
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูก็ไม่รู้ว่าหนูเชิญใครมาพอไอ้นี่เดินมาหนูรู้สึกเป็นลูกอกตัญญูไงก็ไม่รู้
ฮะ
เอาสิเอาสิเอาสิ
คือเดี๋ยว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 
เอาสิ
ไปครีเอทีฟเหรอ
พ่อ
เอาสิ
พ่อไปทำอะไร พ่อไปทำอะไรให้เหรอ
หนูก็
ถึงเอาถึงเอาเข้ามา
เออพี่ชื่ออะไรคะ
เดี๋ยวนะ
มีแฟนหรือยัง
เออ
สภาพนี้อยากยกลูกสาวให้จังเลยอะ
โอ้
ขอลองหน่อยขอลอง
เดี๋ยว
เอ๊ะเขาใส่เสื้อ
ขอลอง เดี๋ยวนะอันนี้
จากเขา
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้มาจากธรรมดา
เออเออ
อันนี้มีรถมาส่งจากแดนสี่
โอ้
แต่นี่พอจะมาต้องทำเรื่องเบิกตัวแล้วเนี่ย
อีก อ่ะรีบรีบต่อยซะอีกสองปีเขาประหารละ
เหรอ ต้องถอดนาฬิกาอะไรก่อนไหมหรือว่าอะไรไม่ต้องถอดเลยเหรอเดี๋ยวมันเออเออถอดนาฬิกาก่อนไหม
เออมันเจ็บนะ เออในกาก่อน
เออ
อ
เออืสักขนาดนี้รู้ยังรู้จักเวลาอีกเหรอ
ม
ยังมีนาฬิกาด้วย
เอออ่ะเขาทำงานเขาเป็นเขาเป็นครีเอทีฟ
โอเคครับเดี๋ยว เดี๋ยวต่อยเสร็จนะถ้าเกิดพลังแรงหมัดดีนะอ่า จะให้พาลูกสาวไปดูหนังหน่อย
เฮ้ย
เรื่องนกกระสา
เออและการ์ตูน
ทำไมออกออกตัวแล้ว
หนังการ์ตูนนกกระสาลูกสาวเป็นคนพาก
เออ
พาลูกไอ้ใจเย็นสิครับไอ้ใจเย็นสิครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาสิเอาสิ
เดี๋ยวอ่าโอเคผมพอ
เฮ้ยออกออกตัวแรงเลย
โอเคพอแล้วครับพี่
ถึงจะยกลูกสาวให้เลย
เออ
ถ้าเกิดต่อยแรงยกลูกสาวให้
โอ้ยเบา
เฮ้ยเมา
ขออีกทีขออีกทีแรงๆเลย
เอาพี่เอาเต็มแรงเลยเอาแบบว่าไม่ต้องไม่ต้องเนี่ยเขา
เอาเต็มแรงเลย ไม่ต้อง
ไม่ไม่ไม่
ได้
ไม่ตอนตอนนี้มันอาจจะมันอาจจะแบบว่าเกรงใจต้องทำให้มันโกรธ
ไม่ต้องอัน
เฮ้ยเฮ้ย
ทำให้มันโกรธ ให้มันโกรธปุ๊บมันแบบอุ้ยมี
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาฟังนะไอ้ไอ้ดอกเมื่อกี้ไอ้โก้นะ
เออแยกแยกแยกให้ออกแล้ว
ต้องทำให้โกรธ
เฮ้ยเบา
อ่า
เบา
อยู่เบา
ยัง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 มันยังไม่โกรธยัง
โอ๊ย
ยังไม่โกรธยังไม่โกรธ
เออ
มันโกรธยังมันโกรธยัง
ยังยังยังไม่โกรธยังไม่ ยังไม่โกรธ
ขอบคุณค่ะ
มาก
เออดีเป็นลูกที่ดีนะเขามาต่อยพ่อขอบคุณค่ะ
เออ
เรียกคนมาต่อยพ่อแล้วเขาต่อยเสร็จขอบคุณเขา
ขอบคุณค่ะ
เออหาหาหายากรู้ป่ะนี่หายาก
ไปไม่เจ็บหรอกโอ้โหเขาต่อยเบาจะตายต่อยพี่โก้งต่อยแรงกว่าอีก
มาทำอะไรเนี่ยมาทำอะไรเนี่ยมาทำอะไรเนี่ยวันนี้
อ่ะวันนี้
ออกมาให้เขาต่อยไง
ไม่ใช่
เดี๋ยวก็ปิดรายการแล้ว
ไม่ใช่มาแค่นั้น
เออ
ของรางวัลที่รอลุงแอนกับป้าเนี่ยเยอะแยะมากมายแต่ก่อนอื่นก่อนจะเล่นเกมต้องเลือก เลือกคนที่จะมาแท็กทีม
อย่าอย่าเวลาทำอะไรเราคือทำหน้าที่เราอย่าเรียกป้า
เรียกว่าอะไร
คุณจตุรงค์
อ๋อคุณจตุรงค์
เออ
เออ
เขาเรียกพี่แอนนากับคุณจตุรงค์
พี่แอนนากับคุณจตุรงค์
เออมันจะเรียกปงเรียกปามาออกรายการอยู่ในหน้าที่
คุณจตุรงค์คุณจตุรงค์
เออคนคนทางบ้านเขาไม่รู้หรอกว่าเป็นรายการเพราะว่า
ไม่รู้ไม่รู้เออ
ไม่รู้ไม่รู้หรอก
เราคือพิธีกร
ใช่ครับ
อ่า
อาจจะรู้
คุณคือแขกรับเชิญ
ครับ
เฮ้ยเลือกดิ
เออความเจริญเริ่มมาเยือนแล้ว
เออเปิดเปิดเปิด
เยอะไปนิดหนึ่ง
เปิดพี่ว่า
เอามา
อย่างนั้น
สอดไปหน่อย
อย่างนั้นมันก็แรงไปนิดนึง
มันแรงไปนิดนึง
แรงไปนิดหนึ่ง
พี่เกรงว่า
เออ
บนหัวหนูมันจะมีนรก แต่ว่า
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวพวก
เห็นแจ๊สชวนชื่น
เดี๋ยวพวกไอ้สุวรรณสุวรรณจะมานั่งคิดบัญชีอยู่บน
เดี๋ยวเดี๋ยว รองเท้าสวยมากเลยอ่ะ
ลูกสาวซื้อให้ครับ
จริงป่ะ
ลูกสาวซื้อ
ลูกสาวซื้อรองเท้าให้แต่เขาหารู้ไหมนะคือลูกสาวซื้อให้แฟนแล้วแฟนใส่ไม่ได้
แต่ก็ยังดียังนึกถึงพ่อมา
ใช่เขาใส่
ถือว่าเป็นลูกกตัญญู
มันพูดเนี่ยมันพูดเนี่ยเราเราก็ไม่ได้โกรธมันหรอกแต่
ไม่ใช่
เพื่อ
ซื้อให้ป้า
จริงเปล่า
ป้าใส่สี่สามเขาใส่สี่สองมันจะคนละเบอร์ได้ยังไงล่ะ เออคนละเบอร์กัน
ท่านผู้มีเกียรติครับชมการเตะลูกครับ
ไปดูของรางวัลในห้องสมบัติเรา
ไปดูก่อนเดี๋ยวยังไม่ได้เลือก
อ่ะห้องเปิด
ไปดู โอ้นี่มาดูเอาของเข้าฟาร์มได้เลยเนี่ย
หยิบได้เลยใช่ไหมถ้าเกิดได้เวลา
ได้ถ้าเกิดทำภายในเวลาหกสิบวินาทีนะป้าสามารถเข้ามาในห้องนี้
เครื่องออกกำลังกาย
เครื่องวิ่งเครื่องวิ่ง นี่รู้ไหมเป็นคนแรกเลยนะที่เดินมาแล้วสนใจเครื่องนี้
เครื่องออกกำลังกาย
แต่ก่อนนี้มีเครื่องออกกำลังกายมีทองนะทองสนใจไหมทอง
เครื่องซักผ้า ทุกวันนี้แม่เราอะใช้ป๋าซัก ที่ได้เครื่องซักผ้า
ได้ไปแล้วก็เอาไก่ชนใส่เข้าไป
และที่สำคัญของรางวัลเรายังมีสบู่แอนเอง
สบู่แอนเองด้วยใครอยากได้นะ
เดี๋ยวเอาเอาเดี๋ยวเอาเอาสบู่เดี๋ยวก่อนนะคือไอ้นี่เอาไว้ก่อนเดี๋ยวเพราะว่า เดี๋ยวไอ้นี่อะไรไอ้นี่อะไรไอ้นี่อะไรอ่ะ
ร้านนี้มีทอง
เลือกดูได้
มาไม่เอา
มีทองหนึ่งบาท
แต่ทองยากหน่อยเพราะว่าต้องมาสะเดาะกุญแจแล้วก็ในตู้เซฟเนี่ยมีตังค์ด้วยนะ
มีตังค์
กุญแจก็ก็ก็นานหน่อยแต่อันนี้มีตังค์เท่าไหร่
เรายังไม่บอก
ไม่รู้
บอก
เราไม่บอกแต่ว่าถ้าสมมติว่า
มูลค่าน้อยกว่านี้
น้อยกว่าน้อยกว่า
จำนวนหนึ่งตังค์จำนวนหนึ่ง
แต่ว่าถ้าสมมติว่าคว้าอะไรไม่ได้แล้วในกล่องนี้คุณจตุรงค์โพธาราม
ครับ
มีอยู่สามอย่างเขาเรียกว่า item item คือเวลาสามสิบวินาที
ต่อเวลาเพิ่มในเกมต่อไป
ไอเท่งกับไอเท่งเหมือนกันไหม
ไม่ใช่ไอเท่งมันนิ่งนองนิ่งนอง
ไอเท่งไอไอเท่ง
อันนี้ item
หรือว่าอาจจะมีข้าวสารเอาไปให้เด็กที่ซุ้ม
กิน
ให้ไก่
หรือว่า
ให้ไก่ให้ไก่ชง
ห้าพันบาท
ห้าพันบาท
สามกล่องเลยเลือกเอาถ้าสมมติว่าคว้าไม่ได้แล้วมาถึงเลือกเอาสามกล่องหนึ่งได้กล่องกล่องใดกล่องหนึ่ง
ถ้าได้ห้าพันเอาไปซื้อไก่โก้ได้ตัว
เออเฮ้ยได้ขาข้างเดียว
สำหรับลุงแอนนาลุงแอนนาสนใจอะไรไหมในนี้มีอะไรสนใจไหมที่แบบว่าอยากได้ที่บ้านขาดอยู่
มอเตอร์ไซค์อะมอเตอร์ไซค์อะ
มอเตอร์ไซค์ก็มีต้องไปเอากุญแจ
มาไข
โอเค
กุญแจอยู่นู่นนะ
เออ
สามดอกอันไหนต้องใช้อันสักอันหนึ่งใช่ไหม
ใช่
ไอ้ของไอ้ของแพงหน่อยก็ใช้เวลาเยอะหน่อยไอ้ของถูกหน่อยก็หยิบอะไรได้นะก็หยิบไปก่อน
บันไดเนี่ยไม่ใช่เอาไว้เอาไปนะบันไดเอาไว้ปีนของสูง
อยากได้
ไอพงไอแพดแท็บเล็ต
บันไดไม่เกี่ยวกับของนั้นนั้นได้ได้หมดเลยใช่ไหม
ใช่แต่บันไดจะเอา
ได้ข่าวว่า
นี่บ้านเรามีแล้ว
เออบ้านเรามีแล้วไม่เอา
ได้ข่าวว่าล่าสุดเพิ่งไปปูสนามหญ้านี่เครื่องตัดหญ้า
เครื่องตัดหญ้า
มีเครื่องตัดหญ้า
เครื่องตัดหญ้าไปก่อนเลยอันแรกเลยอันนี้อันแรกเลย
เนียนเลยเนี่ยอันนี้มีที่ตุ้ม
เออ
โอเคไหมพอใจไหม
พอพอ
อ่ะพอใจเชิญ สบู่แอนเอง
หลังจากที่
เอ๊ะสบู่แอนเองนอนนิ่งเลยไปเช็ดสบู่ก่อน
หลังจากที่หลังจากที่ไปดูของเรียบร้อยแล้วเล็งไว้แล้วว่าจะเอาอะไร
ได้
ครับ
ทีนี้ต้องเลือกทีม
ใช่
ให้แอนเองนะครับผม
คือจะบอกว่าสองคนนี้ไม่ได้สู้คนเดียว
ใช่
มีเราสองคนเฟอร์พี่โก้เนี่ยจะเคียงข้างไปด้วย แอนเองจะเป็นคนเลือกก่อนทำไมให้แอนเองเลือก
อ่า
ทำไมอ่ะผม
ก่อน
เพราะอายุเยอะกว่าไง
อ่า
เอาผมอยากจะอยู่กับลูกสาวผมอ่ะ
เฮ้ยไงหัวหลังมั่งหัวหลังมาตอนหลังแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนั่นลูกอันนี้น้องมาอยู่กับก็ได้
อ่า เออโยกอาเฟิงหลัง
เออ
เลือกเลือกใคร
โอเค
แล้วอาเฟิง
โอเคงั้น
โอเค
คุณจตุรงค์เลือกได้ผมไป
อุ้ยกอดด้วยทำไมต้องกอด
อะไร
ทำไมต้องกอดอ่ะ
จะมา drama ทำน้ำตาเลย
โอเคโอเคกอดกอดกอด
เออกอดกอดเออเออเออ
ชุบปากชุบปาก
หอมหอมหอม
ยี่ไปเกลียดไม่เอาพอแล้ว
หอม
ทำไมอ่ะ
อ้าวมารายการนี้ธรรมเนียมคือต้องให้พิธีกรหอมอ่ะเดี๋ยวให้พิธีกรหญิงหอมก่อนให้พิธีกรหญิงหอมก่อน
เออ อ่ะพี่ก่อน
อ่า
อ่า
อ่ะอ่ะพิธีกรชาย
อ่า
ไม่ใช่บางทีก็ขนลุกด้วย
เอ้ย
บางทีมันไม่ได้หอมอย่างเดียวมันไซคอ
เนี่ยกับน้องไง
อ่ะ พอได้คู่แล้วพี่โก้คู่คุณจตุรงค์ส่วน
ครับ
ครับ
นะพี่แอนนาคู่เฟิร์น
อ่า
ต่อไปนี้จะเล่นเกมแรกกันเลยดีกว่าเนาะใครเป็นคนเล่นก่อนดี
ปล่อยยิงฉุบใครเล่นก่อน
ปล่อยยิงฉุบ
อย่ายิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบอ่ะพี่ลงเล่นก่อน
อ้าว
อ๋อแพ้เล่นก่อน
พี่ลงเล่นก่อน พี่ลงเล่นก่อน
เขาแพ้เล่นก่อนแพ้เล่นก่อนไง
กติกาไหนว่าแพ้เล่นก่อนโอเค
แพ้เล่นก่อน
อ่า
ไปที่ The Random
เดลดอมมา
หนู
ถ้าพร้อมแล้วเดลดอมมา จะได้เกมอะไร
เกม
จะเป็นอะไรหยิบของไม่ได้ช่วย
เกมเปิดขวดและเกมหมัดพิฆาต้
โอ
ป้าเชื่อเฟิร์นไหม
ทำไม
ป้าต้องหมัดพิฆาต คนเรามันเป็นคนที่มีพลังอะมันต้อง
ต้องใช้หมัดหมัดแรงๆอะเหรออ่าถ้า
หมัดเออ
อ๋อ
อะไรที่เกี่ยวกับพลังอะ
แต่ว่า
และถูกกับมันเลย
พิฆาต
แต่ว่าเปิดขวดก็ง่ายนะก๊อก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 
เออ
หมัดเชื่อลูกนี่คือลูกลูกเคยทำให้ผิดหวังไหม
เคยตั้งแต่หัวม้วนแล้วมามาต่อยพ่อ
แล้วแต่แล้วแต่แต่ว่าเปิดขวดก็ง่ายเพราะหนูเคยเปิดขวดแล้วแต่แล้วแต่
เออหมัดพิฆาต
เปิดขวดก็ง่ายเหรอ
เปิดขวดนี่มาถึงปัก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 งี้เลย
เอางี้ว่าแบบ
หมัดพิฆาต
เปิดขวดเนี่ย
เปิดขวด
เออ
หมัดพิฆาตหมัดพิฆาตอยู่นั่นแหละ
พร้อมไหมครับถ้าพร้อมแล้วคุณจตุรงค์จะเป็นคนเล่นก่อนเลือกเกม
เปิดขวด
มา
เกมเปิดขวด เกมนี้ผู้แข่งขันจะต้อง tag team เปิดขวดน้ำให้ครบตามจำนวนที่กำหนดไว้ภายในเวลา หกสิบ วินาทีครับ
เปิดขวด
เปิดขวดนะครับผมมา พร้อมไหมครับ
ตอนแรกคิดว่าขวดน้ำอัดลมใช่ไหม
พร้อมครับ
ใช่ตอนแรกคิดว่า
ผมนึกว่าเปิดอย่างนี้ไงเปิดอย่างนี้ไงเตรียม
อ่า
นี่ไง
เตรียมอย่างนี้เลยนะเตรียมคิด
แต่ไม่เป็นไร
เออ
ว่าเดี๋ยวเราหาจังหวะยังไง
อันนี้ก็ไม่ไม่ยาก
แต่อันนี้แบบอย่างนี้เลยอ่ะเปิดว่ายังมาทำให้ดู
เอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็น
โอ้โหนี่โอ้โห
เออไอ้คนนี้เขาเข้มงวดกับเกมมาก
เนี่ยทีมเดียวกันต้องรักกัน
พร้อมไหมครับ
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วไปที่จุดสตาร์ทครับ
ไปครับ
มา
ไปครับ เดินวิ่งมาในเวลาวิ่งมาไม่ต้องวิ่งท่าตลกนะ
อันนี้อยู่นี่อย่างนี้นี่นะ
วิ่งมาตรงนี้
เฮ้ยไอ้เหี้ยส่ง
ไม่เอาไม่เอาล้มเพื่อตลกอะไรไม่เอานะ
วิ่งมาตรงนี้ ไม่เอาท่าตลกไม่เอาอะไรไม่เอานะวิ่งปกตินะ
เอาเอาให้รักรักษาเวลา
เออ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 
เอออันนี้ตลกไหมอันนี้ไม่เอาอันนี้เล่นให้ดู
ไม่เอาไม่เอานะ
อันนี้ไม่เอา
หกสิบวินาทีนะป๊าพร้อมไหมป๊า
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วนี่คือ The sixty second game
หกสิบวิพิชิตแสนแท็กทีม
Tag Team ยัง
Two, one, go!
มา
อ่า
เร็วเลยเร็วเร็วเร็วเปิดพอพอพอไม่เป็นไร
ช่วงหน้ามาดูกันว่าคู่นี้จะ tag team ผ่านเกมแรกไปได้หรือไม่ห้ามพลาดนะครับ
ยัง มา
อ่า
เร็วเลยเร็วเร็วเร็วเปิดพอพอพอไม่เป็นไร
เฮ้ยเพิ่งผ่านไปไม่กี่วิได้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 
เออ โอเคโอเค
หมดเลยเหรอหมด
บอก
หมดเลย
เลยเหรอ
เลยบอกเลยบอกเลย
หมดเลย
โอ้โหหมดเลยก็นานเลย
ก็อย่าบ่นเลยอย่า
เฮ้ย
อะไรวะ
บ่นต่อเร็วไม่เป็นไรเวลาเหลืออยู่เยอะเวลาเหลืออยู่เยอะ
เร็วเร็วเร็ว สิบห้าแล้ว
เวลาเหลืออยู่เยอะ
โอ้โห
เออเยอะอยู่เยอะอยู่เครื่องตัดหญ้าเครื่องตัดหญ้ายังได้ เวลาผ่านไปแล้วยี่สิบวินาที
ยี่สิบวิยี่สิบวิ
ป้าเหลืออีกสามขวดพี่โก้เหลือขวดสุดท้าย
เฮ้ยเหลือสามขวด
พี่โก้เหลือขวดสุดท้าย
ได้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 ใจเย็นใจเย็น
ขวดสุดท้ายพี่โก้
เปิดเร็ว
ยังเหลือ
เออ
เร็วเร็ว
อีกยี่สิบเก้าวิ
เร็วเร็วไป
โอ้โห
ไปเลย
ก่อนไป
สบายเลย
ไปเลยไป
ก่อนเลยไป
ยี่สิบ
ไปเลย
เลยยี่สิบวิ
วิไปเร็ว ยี่สิบเจ็ดวิยี่สิบห้าวิไขก่อนกดก่อนหนึ่งสี่ตัว
เอาอะไรเออ
กดอ่า
ผ่านไหม
ไม่ใช่
เวลายังเหลืออีกเยอะมาก
กด ไม่ใช่
สิบห้าวินาที
สี่
เวลาเหลือสิบห้าวินาที
สิบห้าวิเหลือสิบห้าวิ
สิบวินาที
สี่
เหลือสิบวิสิบวิสิบวิคว้าอะไรก็ได้สิบวิอะไรก็ได้
เก้าแปดเอาอย่างอื่นมาก่อน เจ็ด หกห้า สี่โอเค
แม้ถึงจะเป็นเกมแรกแต่ทั้งพี่รงและนายโกะเนี่ยก็ช่วยกันเปิดขวดได้อย่างรวดเร็วจนพี่จตุรงค์เนี่ยมีเวลาเข้าไปกดรหัสตู้เซฟแต่ไม่ออกสุดท้ายจึงต้องเอาเครื่องตัดหญ้าที่วางไว้ออกมาก่อนละครับ
ล้อล้อหลุด
ได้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 
ล้อ ล้อหลุด
เฮ้ย ร้อนหนกร้อนลูก
อ้าว โอเค
อะอะไรเป็นไรเป็นไรเฮ้ยเป็นห่วงพฤติกรบ้าง
อะไรอะ เหยียบเท้า
เหยียบเหยียบขาข้างเองซะแล้ว
เยอะอะไร
เหยียบอะไร
เดินเตะส้นเท้าพี่แอน
ที่อื่นเยอะแยะว่างๆก็ไม่ไปเตะเออมาเตะกางเกง
อ่ะ
ไม่รู้อะไม่รู้อะกดไปสอยอันนึงแล้วอะ
สิ่ง ได้ สิ่งที่คุณจตุรงค์ได้คือเครื่องตัดหญ้าสามล้อ
เครื่องตัดหญ้า
โอเค
รุ่น
เวลา
รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษ
เวลาตัดก็ตะแคงตะแคงหน่อยให้มันได้ล้อหน่อย
รุ่นอื่นรุ่นอื่นมีสี่ล้อรุ่นนี้มีสามล้อ
เอาไปให้ตาตี
เอาตาตี
ซ่อมตาตีซ่อมเป็นเพราะตาตีไอ้เรื่องแบบนี้เขาซ่อมได้อยู่แล้วตาตีคือใคร
สบาย สบายมาก
ตาตีคือผัวยายนี่
อ่า
อืม
หัวยายนี้ยายนี้เป็นใคร
แม่ของเขา
อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับ แบบนี้
ย่าของหนูและปู่ของหนู
เออ เออย่าหนูปู่หนู
เออโอเคได้แล้ว
ย่าบอกว่า ให้เฟิร์นมาหาบ้างสิ
อ๋อผมไม่ค่อยว่างไงงานเยอะ
ใช่เดี๋ยวปีใหม่เดี๋ยวปีใหม่
ย่านักเก้าอี้ย่านักเก้าอี้เฟิร์นน่ะมาหาย่าบ้างนะบอกด้วย
ย่าเป็นขนาดนี้แล้วเหรอ
ไม่น่าเชื่อนะอำแม่ตัวเองก็ได้นะเราอ่ะ
เออ
พักหลังนี่พูดบ่อยเลย
นั่ง นั่งทาแป้งขาวเป็นหมีขั้วโลกเลยอะ
อ่ะเรียบร้อยแล้ว
โอเคได้แล้ว
เรียบร้อย
ต่อไปพี่แอน
พี่แอนเกมต่อไป
นะฮะเกมอะไร
เกมต่อไปที่ชื่อว่าหมัดพิฆาตไปเลยดีกว่า
มา
เกมหมัดพิฆาตเกมนี้พวกแข่งจะต้อง tag team ช่วยกันต่อยแผ่นยิปซัมให้แตกตามจำนวนที่กำหนดไว้ภายในเวลา หกสิบ วินาทีนั่นเองครับ
มาแล้วครับกับเกมหมัดพิฆาตนะครับผม
เออ
คืออาจจะดูว่ามันจะยากไปแต่ว่าไม่ยากบอกเลยว่า พี่พี่จตุรงค์ก็ทำได้สมมติอ่ะพี่จตุรงค์
ทำได้เหรอ
ไม่ต้องมีถุงมือเลยอ่ะไม่ต้อง
ไม่ต้องใส่ถุงมือเลยอ่ะไม่ต้องอย่างนี้ดีกว่า
หัวเลยเหรอ เฮ้ย
หนึ่งสอง อ่ะ
เฮ้ย
แค่นี้เองนะ
ขออีกหน่อยขออีกหน่อยขออีกมุม
ได้ได้ได้
โอ้ขออีกหน่อยด้วย
นี้มุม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 นี้
ไม่ไม่ถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่าจะเอาหัวมาอย่างเงี้ย
อ่า
มันจะมันจะน่าเกลียด
เออ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะต้องอย่างนี้ดีกว่า
โอ้ย โอ้ย
เออ เราไม่ต้องเสียเวลายื่นหัวไปหา
เออไม่ต้องยืดหัวมา
มามาหาหัวเราเอง
ได้ปะ
อ่ะลองอีกแผ่นหนึ่ง
ไม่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 แต่ว่ามันดูเป็นขาดอะไรไปอย่างขาดอะไรวะอ๋อขาดความเคารพ
ไม่ใช่ก็ทำให้ดูไงว่าเฮ้ยอย่างนี้ดีกว่าอ่าพี่พี่ฟาดหนูบ้าง
เอาเรียกดิ เออฮะ
พี่ฟาดหนูบ้างอ่ะ อ่ะนะ
เพราะอะไร ชุนไว้ก่อนแล้วไอ้โก้
อ๋อ
ไม่ได้ชนไม่ได้ชน
ชุนไว้ล้อไว้แล้ว
ไม่ได้ชน
ชุนชุนชุน
ชุนไว้เนี่ยเนี่ยเนี่ยไว้
นี่คือแบบว่าเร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 ากรีดไว้ให้บ้างแล้ว
อ๋อเขากรีด
อ๋อ
อ่า
ไว้แต่ว่าอันจริงๆไม่เป็น
อ่าอันนี้จริงเราไม่ได้กรีดไง
ไปทีพี่ขอลองต่อยได้ไหมกี่อันต้องให้หมดนี่เหรอ
หมดนี่
อ๋อโอเคงั้นไม่ลอง
มา
พร้อมไหมอ่ะหมัดพิฆาตทีมงานประจำที่เลย
สบายมาก พี่แอนประจำที่เช่นกัน
ประจำที่เช่นกันอ่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนี่คือ The sixty second game
หกสิบวิพิชิตแสนแท็กทีม
Tag Team
ไป
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยได้ได้ได้ เฮ้ยเยอะเยอะ เฮ้ยเร็วๆเลยถ้าอย่างนี้เวลาเหลือเยอะเร็วๆเร็ว
เออเฮ้ย โอ้สบายเลย
โอ้ย
ออกลูกออกลงออกอ่า
เออ อย่าพอแล้วให้พี่แอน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 
ได้ได้
ให้พี่แอนเออเอาเอาเอา
เออ
เออนั่นแหละแค่นั้นแหละ กำแน่นๆกำแน่นๆโอเค
เออเฮ้ยเก่งเก่งเก่ง
กำแน่นๆกำแน่นๆกำแน่นๆดีดี
เฮ้ย ได้ได้
ศอกศอกไปศอกอ่าโอ้โห อ่า
เออ
กำแน่นๆกำแน่นๆอ่านั่นแหละ ศอกเออ ศอก เออ
ผมไม่ได้ช่วยเขานะผมช่วยนี้
โอ เคโอเค
อีกแผ่นเดียวอีกแผ่นเดียว
อันสุดท้ายไปเอาของเลยไปเอาของ
เออไปไป
เวลาเหลืออีกสิบห้าวินาทีประมาณ
สิบห้าวิ
แล้ว
สี่ตัว
เฮ้ยอย่าบอกไอ้เขาอย่าบอกนะ
สิบปาออกมาปาออกมาสิบเก้าแปดเจ็ด
คนละคนกันคนละคนกัน เหลือแปด
หก
หกไปแล้วไปก่อนแล้วไม่เอาแล้วไม่อยู่แล้ว
ห้า ไป
โอ้โห
โอ้ยดูทรงแล้วเกมนี้คงไม่เหมาะกับสาวเฟิร์นเท่าไหร่นะจ๊ะ เพราะช่วยไปแค่สองแผ่นเท่านั้นที่เหลือเนี่ยพี่แอนนาฟาดเรียบนะฮะ จากนั้นพอเข้าห้องแกก็ลองกดตู้เซฟดู แต่ไม่ออก สุดท้ายเลยต้องคว้าหม้อหุงข้าวออกมาก่อนละครับ
แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพรีโก้พาสต้าซอสค่ะ
ซัมซุง Curve ยู เอช ดี ที วี ครับ
ค่ะ
วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับกลับมาพบกับ
ใช่
หกสิบ วิพิชิตแสนนะครับ ได้ใหม่
อืม
ในครั้งหน้า
ครั้งหน้าเลย
วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
เวลา ผ่านไปแล้วยี่สิบ
วายวายวาย
ไปก่อน
อีกลูกอีกลูกอีกลูกอีกสองลูกยังมีอีกเยอะ
วาย คนลูกคนคนคนสามสิบสามวินาที
เวลาเหลือเยอะมาก เวลาเหลือเยอะมาก
สี่สิบสามวินาทีเอาตู้เย็นไปนั่นแหละ
เอานี่ก่อนเอากดรหัสก่อนกดรหัสก่อนเอามาไว้ตรงใกล้ๆเอามาไว้ตรงใกล้ๆแล้วกดรหัสก่อน
นั่นแหละเอาไปวางไว้ก่อนได้เอาวางไว้ก่อนลากไปก่อน ลากไปก่อน ใกล้ๆลากไปก่อน สี่สิบสามวินาที